มา สบายดีพี่น้องกล่าวทักทายสบายดีเด้อพี่น้อง FC เบิร์ดสุดทุกคนเนาะพี่น้องเนาะอยู่เฮือนอยู่ซ่านคือเก่ามื้อนี้หานอยู่ บึงขามมาแต่สวนมันพี่น้องมาแต่สวนมัน ก็สิมาเฮ็ดกินข้าวเที่ยงกับเบื่อยกับบ่ายเนาะ มากินข้าวอยู่บ้านมื้อนี้หานเมื่อวานนี่กินข้าวอยู่สวนเนาะเมื่อวานนี่ออกไปสวนเมื่อวานนี่เมิดมื้อเลย แต่ว่ามื้อนี้สิกินอยู่สวนอยู่บ้านเนาะ ให้น้องรัดไปซื้อเอาปลานิลมาเฮ็ดกินพี่น้อง บ่มีแนวกินแห้งอีหลีอยู่บ้านเฮาฮะ กบเขียดก็ยังบ่มีพี่น้องปูปลาก็บ่มีนี่แหละ ก็เลยสิเฮ็ดตัวนี้ สิเอาไปล่า บ่มื้ออื่นก็มื้อฮื้อเนาะเอาไปล่ายามกลางคืนไปล่าปลาเนาะไปยิง มุดน้ำยิงปลานะ เพราะว่าบ้านเฮาเดี๋ยวนี้เริ่มหาอิหยังหาของกินหาอยู่หากินยากแล้วพี่น้อง ก็สิได้อาศัยแบบ ความชำนาญแบบรุ่นเก่าเก่าๆนะพี่น้องเนาะ เอ้ามาแต่ไสพุ่นนี่
โอ้ยมา อะไรแสงคำแดง Khamseng นี่แหละ หาลูกหาน้องหานุ่งแล้ว ลูกเต้า อ่านเสียบ่เห็นบ่พอ
มา หา Khamseng
มา Khamseng
เอานั่งนั่งนั่งพี่นั่งพี่ มีบ่นั่งบ่ล่ะพ่อกันยับยับบ่กันเนี่ย
ลูกครับ
มาหา Khamseng
เออ
มาหาหยังเลย
โอ้ยมาหาช่วยตามหาลูกเต้าได้แล้วลูกสาวชื่อนางแก้ว
ตามหาลูกสาว
อืม
เอาลูกสาวไปไส
ไปกรุงเทพ
ไปไทย
แม่น
โอ
ไปหลาย้ปีแล้ว
ลูกสาวไปไทยอยู่บ้านใดเลยนี่พ่อ
บ้านโคกสวัสด
บ้านโคกสวาด
เมืองสาละวันแขวงสาละวัน
โอ้อยู่
อืม
บ่ได้ใกล้หมอนี่ก็อยากมานั่งไกลๆ <laughs> อยู่บ้านโคกสวาด
อืม
อยู่เห็นข่อยอยู่บ่เออให้มันเห็นแจ้งอยู่บ่เลย มาตามหาลูก ลูกไปไทยได้จักปีเลย
ไปแต่ปีก็ลอย2002
2002อันนี้ก็2022
อืม อืม
ก็20ปีพอดีเนาะ
อืมปรีชาปี
20 ปีพอดี20ปี โอ้
ไปสองคนพนึงอันมา
20ปี ไปสองคน
ยังไปเออ
ลูกสาวบ่นี่ตัวบ่เห็นนี่
บ่เห็นแต่ลูกสาวนี่
ลูกสาว2 ปี
บ่เห็นละ
ไปแต่2002 อันนี้ก็2022
อืม
2ปีป้าย <laughs> ล้านก็22อันนั้น22อันนี้ก็22เนาะก็ถืออยู่2ถืออยู่20ปีเนาะพี่น้อง
สะแม่น
โอ้อยู่บ้านโคกสวาด
แม่น
เมืองสาละวันเฮาเองเนาะเมืองสาละวันแขวงสาละวันเฮาก็จากนี้ไปก็บ่ไกลประมาณ แต่ว่ามันอยู่ในเนาะ
อืม
อยู่ในมันบ่ได้อยู่ทางใหญ่เขาไปเลิกเติบพี่น้อง Khamseng เคยไปอยู่ โอ้ มาตามหาลู
แม่น
กสาว
แม่น สบายใจ
ลูก กะว่าประมาณจักปีแล้วตอนนี้
โอ้ยมันเกิดปี1984ก็สิหลายปีเติบ
1984
30ปลาย
30ปลายปี ลูกซ้ำ ชื่อหยังเกาะ
แก้ว นางแก้ว
แก้ว
แม่น
บ่ฮู้ว่าไปพุ่นสิเปลี่ยนชื่อหรือบ่เนาะ
จังว่า
แม่นว่าไปแล้วติดต่อบ่ได้เลยบ่
บ่ได้เลย
โอ้ติดต่อมาบ่ได้ประมาณ20ปีเลย20ปีเนาะพี่น้องเนาะ20ปีหรือ20ปี กะ นี่แหละพ่อกับแม่มาจากบ้านโคกสวาทมาตามหาลูกสาว ลูกสาวไปไทย ได้20กว่าปีเลยพี่น้อง20กว่าปีที่ว่าได้ขาดการติดต่อเนาะ ว่างหันก็คือสิบ่มีแบบ บ่มีการสื่อสารบ่ <laughs> มีโทรศัพท์แม่นบ่
แม่น
ติดต่อกันยากเนาะบ่คือเดี๋ยวนี้ได้ใช้โทรศัพท์ เห็นหน้าก็โหลดว่างหันนี่โทรยังยากเนาะว่างหันแม่นบ่พ่อ
โอ้ยยากแล้ว
แม่สิโทรยังยากบ่หาแต่ว่าเห็นหน้าบ่คือสมัยนี้เนาะมันทันสมัยเลย
มันบ่มี
โอ
พ่อ้หันชื่อต้นแม่ชื่อดำ
ฮะ
พ่อชื่อต้นแม่ชื่อดำ
โอ้พ่อนี่ชื่อสน
แม่น
แม่เด้
ชื่อดำ
แม่สนอ่านะพ่อสนแม่ดำ
แม่น
จังซี่เนาะพี่น้องเนาะ พ่อเรานี่ สิมาตามหาลูกก็เลยมาหา Khamseng ให้ Khamseng นี่ช่วยออกข่าวเนาะออกข่าวให้พี่น้องทั้งฝั่งไทย เพราะว่าลูกสาวนี่ไปไทยตั้งแต่20ปีแล้วว่าซั่นซะเนาะไปอยู่ไทยประมาณ20ปีแหละแต่ว่าบ่ได้ติดต่อกันเลยบ่ฮู้ว่า ยังอยู่บ่หรือว่า ก็บ่ฮู้คือกันเนาะว่ายังอยู่หรือบ่อยู่เนาะแต่ว่าเราก็ยังมีความหวัง ไป หลายบ่อนแล้วแม่นบ่
แม่นแม่น หลายบ่
ไป ตามความเชื่อว่าซั่นซะเนาะไปบะไปหยังนี่แหละ หลายบ่อนไปตามความเชื่อเนาะแต่ก็ยังบ่เห็นวี่แววเนาะก็เลย มาหา Khamseng Khamseng ก็สิช่วยอีกทางหนึ่งเนาะช่วยพ่อกับแม่เนาะ แม่ดำกับพ่อหยังเกาะ
พอซน
พ่อสนกับแม่ดำเนาะ
แม่น
ฝากถึง เอื้อยแก้วเนาะ
แม่น
ขอเอิ้นเอื้อยเนาะเอื้อยแก้วที่ว่า อยู่ทางสาละวันเฮานี่แหละทางบ้าน โคกสวาทนี่เนาะที่ว่า ถ้าว่ายังอยู่ก็ถ้าว่าเห็นก็ติดต่อมาเนาะติดต่อมาหา Khamseng นี่แหละหรือว่า คือว่าอะไรติดต่อมาหา Khamseng นี่แหละ Khamseng สิเอา Facebook ไว้เอาเบอร์ไว้เนาะถ้าว่าฮู้ไผฮู้ไผเห็นหรือว่าคนอ้อมข้างเนาะพี่น้องหมู่คู่อยู่อ้อมข้างหั้นแหละ ถ้าว่าฮู้เห็นเนาะก็ ให้แจ้งข่าวมาเนาะแจ้งข่าวมาโทรมาหา Khamseng แจ้งข่าวมาโทรมาก็ได้หรือว่าเฮ็ดหยังก็ได้เนาะขอแต่ให้แจ้งข่าวมาเนาะ แจ้งมาหา Khamseng เนาะ Khamseng ก็สิไปหาพ่ออีกเทื่อหาแม่อีกเทื่อเนาะว่า พ้อแล้วเห็นแล้วหั้นน่ะ ก็ ฝากถึงหั้นแหละฝากถึงคนที่อยู่อ้อมข้างเนาะหรือว่าเอื้อยแก้วเองหั้นแหละเนาะให้ติดต่อมาเด้อคันว่ายังเห็นยังรู้เนาะคลิปนี้ก็สิมันก็คือสิเปิดกว้างอยู่ดอกเนาะ YouTube เขาก็สิเห็นหลายคนอยู่ดอก ประมาณ30ปลายปีแล้วเนาะเอื้อยเพิ่นเนาะ30ปลายปี แต่ว่าไปไทยนั่น20กว่าปีแล้วแต่ยังบ่ได้ติดต่อกันเลย นี่แม่กับพ่อเพิ่นก็เลยเดินทางมาหาเนาะ
แม่น
แม่นไผอยู่อ้อมข้างนั่นแหละอยู่อ้อมข้างของเอื้อยเพิ่นเนาะแต่ว่าเห็นเอื้อยเพิ่นแต่ว่าบ่มีรูปบ่พ่อ
บ่ ไปแล้วก็มีผู้
บ่มีรูปเนาะบ่มีรูปของเอื้อยเพิ่นเนาะที่เพิ่นบ่ได้ขาดการติดต่อแหละตัวนี้มันสิยากๆแน่เนาะแต่ว่าถ้าว่าเพิ่นเบิ่งเองเพิ่นก็คือสิจื้ออยู่ดอกเนาะ
สิจื้อดอกพ่อแม่
สิจื้อพ่อกับแม่อยู่ดอกถ้าว่าเพิ่นเห็นเองอะนะชื่อเพิ่นน่ะชื่อแก้ว
แม่น ซื้อแก้ว
ชื่อเอื้อยแก้วเนาะ
แม่น
มีชื่ออื่นอีกบ่
บ
ย้านว่า
มี่ซื้อแก้ว
บ่มี
ย้านเพิ่นถ่ายอยู่ไทยใหม่
ไทยใหม่จังว่า
เนาะชื่อแก้วแก้วนี่แหละประมาณอายุประมาณ30ปลายปี
37ปีหมู่นี้แหละ
ประมาณ30 36 37เนาะ
อืม
ชื่อแก้วชื่อแก้วคันว่าไผแบบว่าคุ้นๆหน้าคุ้นตาเนาะชื่อแก้วเอื้อยแก้วเนาะก็ลองมาติดต่อมาเบิ่งเนาะว่าย้านว่าแม่นคนคนเดียวกันเนาะเพิ่นก็ไปทำงานอยู่ไทยตั้งแต่20กว่าปีแล้วแหละนี่พ่อกับแม่ก็ได้มาตามหาเนาะเดี๋ยวคำแสงสิเอาหน้าปกเอารูปของพ่อกับแม่ขึ้นให้เห็นแจ้งๆเนาะเพื่อว่าเอื้อยเพิ่นได้เห็นคลิปนี้แล้วเพิ่นสิจื่อพ่อกับแม่ได้คันว่าจื่อได้ก็ติดต่อมาเนาะทางเฟซบุ๊ก Khamseng เบอร์โทร Khamseng เนาะแสงก็ซอยได้ส่ำนี้แหละพี่น้องเฮ็ดหยังบ่ได้เนาะเพราะว่ารูปเอื้อยเพิ่นก็บ่ได้หั้นนะเพิ่นก็ไปตั้งแต่น้อยว่าซั่นซะเนาะไปไทยตั้งแต่อายุ10ปลายปี
ไปแต่น้อย ซับอีนี่นั่นไป
ส่ำหลานนี่เนาะประมาณ10สัก14 15 13 14เนาะ
ส่ำนี้น้อยๆส่ำนี้มันไป
อืม
ตอนนั้นก็บ่มีเครื่องอิหยังก็มันบ่มีเนาะมันก็เลยบ่ได้รูปมันขาดการติดต่อแล้วก็เลยบ่ได้รูปเนาะ
อืม
ได้แต่ประกาศหาส่ำนี้แหละพี่น้องบ่คือฝั่งไทยเดะคันฝั่งไทยประกาศมาก็ฝั่งลาวเราก็สิได้รู้จุดรู้บ้านรู้หยังอันนี้แบบว่าคนไปไทยเราก็สิประกาศว่าไปอยู่ไสเราก็บ่จักเด้บัดนี้อยู่ประเทศไทยเขามันกว้างใหญ่หั้นนะ <laughs> เนาะก็สิฝากถึงพ่อแม่พี่น้อง FC หลายๆคนแหละที่ว่าเห็นคนลาวว่าซั่นซะนะคนลาวถ้าว่ารู้จักสนิทกันเนาะคนลาวอายุประมาณ30ปลายปีชื่อแก้วเนาะ
อ่า
ชื่อแก้วก็ให้ติดต่อมาหาเด้อติดต่อมาหาพ่อแม่ติดต่อมาหา Khamseng เนาะที่ว่าพ่อเพิ่นก็ตามมาตาม ตามหาข่าวๆเนาะมาหลายปีแล้วแต่ก็ยังบ่มีวี่แววพี่น้อง นี่ก็ฝากถึงเอื้อย หมู่คู่ของเพิ่นเนาะที่ว่ารู้จัก เอื้อยแก้วนะก็ให้ติดต่อมาเนาะ ก็สิประมาณนี้แหละ มีแต่ว่าคันว่า มีคนติดต่อมา ลูกก็สิติดต่อหาพ่อกับแม่ เอาเบอร์ไว้เอาหยังไว้เดี๋ยวสิไปหาก็ได้แต่ว่าเอาเบอร์ไว้เนาะ ถ้าฟังข่าว แล้วก็ พอมีความหวัง <laughs> พอมีความหวังอยู่ อันนี้ YouTube มันก็เปิดกว้างเนาะ ให้เห็นให้คนทั้งหมดโลกนี่แหละ คนทั้งโลกเนี่ยเห็นหมดเนาะคลิปนี้เนาะ ก็พอมีความหวังอยู่ดอกพี่น้อง เอื้อยแก้วคันว่าเลายังอยู่ให้ติดต่อมาเด้อ พ่อกับแม่มาตามหา ก็สิส่ำนี้แหละพี่น้อง นี่แหละเดี๋ยวสิเอาขึ้นอัน หน้าปกให้เด้อ หน้าปกพ่อกับแม่ไว้ เพื่อ ได้ติดต่อเพื่อเห็นน่ะนะเพื่อเอื้อยเพิ่นเห็นเนาะก็สิได้ติดต่อมา ไป ก็สิได้กลับได้บัดนี้กลับเลยแม่นบ่
กลับ
หรือว่ากินข้าวกินน้ำนำกันก่อน
อย่าได้
<laughs>
นี่เห็นดีตายเลยเรื่องนะ
ไป
ขอบใจนะน้อง
เด้อๆๆๆไปๆๆ เอารถแน่ คันว่าเพิ่นเห็นก็ให้เพิ่นติดต่อมานะ ฝากแหน่เด้อพี่น้อง FC หลายๆคนเนาะ พี่น้องฝั่งไทยคือกันเนาะถ้าว่ารู้จักคนลาวชื่อแก้วก็ให้ติดต่อมาเนาะ ติดต่อมาทักมา คำแสงสิเอาขึ้น Facebook กับเบอร์โทรไว้ เพื่อให้ติดต่อมาเนาะไป